ที่อาคารอเนกประสงค์มณฑลทหารบกที่ 36 จังหวัดเพชรบูรณ์ พลตรีวัชรพงศ์แก้วแจ้ง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และทหารกองเกิน ในการดำเนินการรับส่งทหารกองเกินเข้ารับราชการ เป็นทหารกองประจำการ แผนกทหารบกผลัด 2 และแผนกทหารเรือผลัด 3 ประจำปี 2566 โดยมีนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารประทวน พร้อมด้วยทหารใหม่ ผู้ปกครอง และญาติทหารใหม่เข้าร่วม พลตรีวัชรพงศ์แก้วแจ้ง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 กล่าวว่าปัจจุบันมีการปรับพ่วงของการฝึกเป็น 2 หลักสูตร ประกอบด้วย หลักสูตรการฝึกทหารใหม่เบื้องต้นพื้นฐาน ใช้ระยะเวลาการฝึก 6 สัปดาห์ เพื่อปรับบุคลิก ลักษณะท่าทาง ให้เป็นทหารมีการฝึกจากเบาไปหาหนัก และหลักสูตรที่ 2 คือการฝึกเฉพาะหน้าที่ ระยะเวลาการฝึก 3 สัปดาห์ และจะปล่อยให้กลับไปพบญาติ และเรียกกลับมากรมกองอีกครั้ง และนอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกและแม่ทัพภาคที่ 3 ได้เน้นย้ำในเรื่องสุขภาพร่างกาย ให้ฝึกทหารใหม่ ไม่ให้มีการสูญเสียระหว่างฝึก มีการดูแลเหมือนลูกที่มีความห่วงใย แต่ต้องคงอยู่ในกฎกติกา และระเบียบวินัย สำหรับทหารใหม่ที่มีสภาพร่างกายยังไม่พร้อม มีทีมแพทย์เข้ามาดูแลและวินิจฉัย เพื่อให้การฝึกของทหารใหม่มีความปลอดภัย ซึ่งทหารกองประจำการนอกจากจะได้รับเงินเดือน จะมีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม ในการสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนนายสิบโรงเรียนนายสิบทหารบก โดยจะมีโควต้ารับจากทหารกองประจำการถึง80%สำหรับการต้อนรับทหารกองเกินเข้ารับราชการ เป็นทหารกองประจำการในวันนี้ แบ่งเป็นแผนกทหารบก มีทหารกองเกินจากการตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารกองประจำการ มารายงานตัวจำนวน 449 นาย ทหารกองเกินจากการคัดเลือกเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษ ด้วยระบบออนไลน์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พิจิตร และอุตรดิตถ์มารายงานตัว 22 นาย และแผนกทหารเรือ ซึ่งเป็นทหารกองเกินจากการตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารกองประจำการ มารายงานตัวจำนวน 98 นาย รวมทหารกองเกินที่ต้องส่งเข้ารับราชการทหารกองประจำการในครั้งนี้ 569 นาย
การฝึกเสร็จก็หลังจากฝึก 6 สัปดาห์ก็ไปฝึกเฉพาะหน้าที่นั้นทหารทุกคนจะมีหน้าที่ทุกตำแหน่งจะมีตำแหน่งรับผิดชอบในส่วนของหน่วยกำลังรบ ในส่วนของพลม.1ก็จะมีหน้าที่ยกตัวอย่างเป็นคนยิง คนก็เรียกคนยิงในรถถังรถอะไรเนี่ยนี่ก็จะไปฝึกบรรจุกระสุนบรรจุอะไรเนี่ยส่วนใหญ่รถถังมีเกราะนอกเหนือจากอาวุธประจำกายที่ฝึกอยู่แล้วเนี่ย บางคนอาจจะอยู่ในส่วนของโรงพยาบาลก็จะมีหน้าที่ผู้ช่วยแผลรัดผู้ช่วยพยาบาล หลายคนที่อยู่มณฑลเป็นมีหน้าที่คอย เขาเรียกว่าคอยดูแลในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆทุกคนมีหน้าที่ระบุไว้หมดเลยก็จะมีหน้าที่เฉพาะ ต่างๆช่วยถาม
มีการสู้รบอะไรด้วย
ไม่มีแต่การพยาบาลไม่มีก็เราแต่ที่จะมีแน่ๆก็คือระหว่างการฝึกเราจะสอดแทรกในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลประชาชนแล้วเราจะเป็นจิตอาสาอะไรต่างๆเพื่อปรับโหมดให้น้องๆพวกนี้เนี่ยมีจิตอาสาก็คือคำว่าจิตอาสาคือทำโดยไม่หวังผลตอบแทนก็เอาร่างกายไปแลก น้องก่อนมาเนี่ยอาจจะเคอะเขินในการทำงานเพื่อส่วนรวมผมเชื่อว่าพอผ่านไปสักระยะนึงน้องจะมีความเคยชินทุกอย่างที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมสังคมในระหว่างว่างเว้นจากการศึกสงครามกับทหารตามรัฐธรรมนูญก็คือพัฒนาประเทศชาติพัฒนาก็คือการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนี่แหละนั้นเด็กพวกนี้ก็จะกลับคืนสู่พื้นที่ในรูปของหน่วยในรูปของการทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นของภาคราชการส่วนอื่นเกิดเหตุเพศภัยเกิดอะไรต่างๆหรือไม่เกิดเราก็จะเอาน้องๆพวกนี้ไปพัฒนาแหล่งสาธารณะต่างอย่าง เขาเรียกสถานที่สาธารณะต่างๆคูคลองหนองน้ำเนี่ยเราเข้าไปช่วยเพื่อให้มันสะอาดสะอ้านรวมทั้งภารกิจอื่นๆที่ได้รับการร้องขอจากหน่วยงานต่างๆเรายินดีไปในกรอบที่เราทำได้คือพอไม่มี การเตรียมกำลังว่างเว้นจากการฝึกน้องๆก็ไม่ได้ทำอะไรก็จะเอาพวกนี้ไปช่วยในงานซึ่งเป็นกำลังเดียวซึ่งผมเชื่อว่าส่วนราชการเมืองนอกน่าจะเชื่อมั่นพอเราสั่งปุ๊บไปได้ปั๊บ สั่งไม่กี่นาทีเราไปได้เลยขึ้นรถไปเลยเรื่องสิทธิหรือว่าสิ่งที่น้องๆจะได้เนี่ย ทางราชการเนี่ยก็จะให้เงินเดือนบวกอะไรเบี้ยเลี้ยงอะไรต่างๆเบ็ดเสร็จ10,000 บาท ได้แน่ๆทุกเดือนไม่เว้นวันหยุดราชการ น้องๆหลายคนอาจจะก่อนมาเป็นทหารเนี่ยมีอาชีพรับจ้างเป็นรายวัน ก็ประมาณ300ค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละจังหวัดนี้ได้แน่ๆคือทุกวันวันละ300ทางราชการจ่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จ่ายทุกเดือน ก็ การจ่ายเงินก็จะโอนด้วยระบบออนไลน์น้องๆจะได้รับเงินไปใช้ดูแลครอบครัวส่วนหนึ่ง จากเดิมรายได้อาจจะ หยุดบ้างอะไรบ้างไม่ได้แต่อันเนี้ย เหมือนข้าราชการที่มีเงินเดือนกินสามารถเอากลับไปดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวได้เพราะอยู่ในกรมกองก็โอกาสใช้เงินก็น้อยเงินพวกนี้ก็สะสมแล้วว่าช่วงที่เงินเหลือก็ใช้โอนใช้อะไรต่างๆหน่วยก็จะให้โอนเงินเดือนโอนอะไรต่างๆเข้าไปสู่พ่อแม่ แล้วก็หรือไม่ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เขาสามารถใช้เงินได้โดยในขอบเขตที่เขามีสิทธิ์ที่พึงกระทำได้เหมือนประชาชนทั่วไปเป็นเงินของเขาที่หน่วยไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะครับ
<laughs>